โซเชียลแซวเทียบภาพผู้นำทั่วโลก ชวนฉีดวัคซีนทำไมผู้นำไทยไม่เหมือนใครในโลก สวัสดีครับ อยู่กับผมนะฮะ ช่อง 2K So Good นั่นเองนะฮะ ก่อนที่เราจะไปดูภาพของนายกและเหล่าผู้นำทั่วโลกนะครับ อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมอีกด้วยนะฮะ ไปเลยดีกว่าฮะ ไปเปรียบเทียบกันครับ เมื่อวันที่ 24 พฤษภาคมนี้เอง กรณีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เดินทางเข้ารับการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาเข็มที่ 2 ที่สถาบันบำราศนราดูรโดยไม่อนุญาตให้สื่อเข้าบันทึกภาพและทำข่าวเพราะสถานที่จำกัดอีกทั้งมีผู้ป่วยเข้ารับการรักษาปกติจำนวนมาก ซึ่งการเข้ารับการฉีดวัคซีนเข็มนี้พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเข้ารับการฉีดด้วยเช่นเดียวกัน โดยมีนายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขให้การต้อนรับ ซึ่งผู้สื่อข่าวรายงานว่านะครับ หลังจากที่นายกรัฐมนตรีฉีดเสร็จได้มีการเผยแพร่ภาพการฉีดวัคซีนของนายกสู่สาธารณะ โดยนายกได้ชวนคนไทยทุกคนให้มาร่วมกันฉีดวัคซีน พร้อมยืนยันทุกคนได้ฉีดวัคซีนแน่นอน แต่ มีการตั้งคำถามเมื่อเห็นรูปภาพที่เผยแพร่ออกมา เพราะมีบุคลากรทางการแพทย์ข้าราชการการเมืองข้าราชการชั้นผู้ใหญ่หลายคนเลยนะฮะยืนห้อมล้อมอยู่รอบตัวเมื่อนำไปเปรียบเทียบกับผู้นำต่างประเทศในหลายประเทศ ก็จะพบความประหลาดใจ เพราะหลายประเทศไม่เป็นแบบภาพผู้นำของไทยเลยนะครับ โดยผู้นำต่างประเทศส่วนใหญ่มักมีภาพการฉีดวัคซีนแบบสบายๆบางคนใส่เสื้อธรรมดา มีหมอหรือพยาบาลเป็นคนฉีดให้แค่ 1-2 คนเท่านั้นเอง ซึ่งเพจดังกล่าวนะฮะอย่างเพจตามติดชีวิตแม่บ้านแขกที่มีผู้กดไลค์เกือบ 300,000 คน แสดงความเห็นว่ามาดูภาพผู้นำในโลก ตอนได้รับการฉีดวัคซีนกัน ดังเวทีของยายพอลล่า ที่ให้นางงามจับมือทิพย์ โซเชียลนะฮะ distancing หลังจากมงปุ๊บ วิ่งมากอดรัดอ้าปากใส่กันทันทีคำถามคือทำไมถึงต้องมายืนออหน้าหลัง คนที่กำลังได้วัคซีน เป็นกำลังใจให้แบบตอนสมัยเด็กที่เราหยอดโปลิโอช่วงป.4 แล้วให้เพื่อนตบมือให้ตอนหยอดเสร็จงั้นเหรอนะฮะก็เนี้ยไปติดตามภาพท่านผู้นำนะฮะก็ตามรูปเลยนะฮะรองประธานาธิบดีนะฮะสหรัฐ นะฮะนายกรัฐมนตรีราชอาณาจักร นายกอินเดีย นะฮะอินโดนีเซีย อิสราเอลนะฮะและประธานสภาผู้แทนราษฎรแห่ง สหรัฐอเมริกา นะครับนายก สิงคโปร์ แล้วก็โจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาดูฮะ ระดับโลกนะครับ ไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรมากมายเลยฮะ แคนาดานายกแคนาดานะฮะแล้วก็ ปิดท้ายด้วยนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นนะฮะ นี่ครับบรรยากาศ ก็อย่างว่าฮะ สังคมไทยนะฮะบางกลุ่มเท่านั้นเองฮะก็อวยกันเข้าไปนะครับ อวยกันเข้าไป จริงๆเรามาดูผลงานดีกว่าทุกคนดูฮะทั่วโลกเขาไม่ต้องแสดงศักยภาพไม่ต้องสร้างภาพขนาดนี้นะฮะทุกอย่างมันอยู่ที่ผลงานครับ นะครับอวยกันให้ตายถ้าผลงานไม่ดี ก็แย่จริงๆนะ ผู้นำที่ไม่สามารถนำพาให้ประชาชนรอดพ้นวิกฤตต่างๆได้ อย่าอวยกันดีกว่าครับมันไม่ใช่อะนะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เอามาฝากกันแบบหอมปากหอมคอฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับพี่น้องทุกคนครับ